ครับ ต่อเนื่องนะครับเนาะ ชมแต่เหนือเขื่อน ชมแต่เทิงเขื่อน ชมแต่หน้าเขื่อนกับสันเขื่อน ข้างหลังใต้เขื่อนคือบ่พาไปชมแน่ ว่าสิว่าแม่นบ่ เอา เดี๋ยว Winya พาเที่ยวนะครับ ก็สิพาลงไปเบิ่งข้างล่างพร้อม ว่าเป็นจั่งใด ในเมื่อเฮามาแล้ว พิสูจน์แล้ว มาเบิ่งแล้ว ต้องเบิ่งให้จบ เบิ่งให้ถึง เจาะถึงก้นบึ้งนะครับ ว่าอยู่ใต้เขื่อนที่เขาจะปล่อยน้ำ ปล่อยสปริงเวย์น้ำโตนลงไปน่ะ มันเป็นจั่งใด ลงไปถ่ายใกล้นะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยว Winya สิพาไปเจาะเบิ่งด้านล่างนะครับ ใต้เขื่อนอีกนะ เป็นจั่งใดนั่น คอยติดตามนะครับ ว่าน้ำกระโจนลงจากสปริงเวย์เป็นอย่างไร บึ้มบึ้ม หรือว่าจอกจอก คอยติดตามเบิ่งนะครับ อ้าว ไปลุยเลย เริ่มจากหน้าเขื่อนนี่ละครับ ลงจากสันเขื่อนลงมานะครับนะ ออกจากหม่องจอดรถสันเขื่อน แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายนะครับ ลงไปตรงใต้เขื่อนนะครับ ตรงใต้เขื่อนนะ ไป ลงไปเบิ่งพี่น้อง ปึ๊บ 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 นี่ โอ้ ปีนฟุตบาท <laughs> เลี้ยวพบคมนะครับ โอ้ เขาเจ้าที่ถืกหวยคักแต่เนาะ เสียงเฮวเฮวอยู่พุ้นนะนะครับ ไปเบิ่งพี่น้อง เอามาว่ากันก็เสียงเฮวเฮว มื้อนี้วันที่ 1 เนาะ ถ่ายคลิปเนาะ เอาไปเบิ่งใต้เขื่อนพี่น้อง ชมแต่หน้าเขื่อนแล้วก็ใต้เขื่อนบ่ไปเบิ่งก็บ่แม่นนะครับนะ ไปเบิ่งนำกันนั่นนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะ พุ้นน่ะ จักรยานคันบักใหญ่เลย ล้อบักใหญ่ ไปเบิ่งนำกัน พิสูจน์นำกันนะครับนะ ว่าเป็นใดใต้เขื่อนเป็นจั่งใดแน่ โอ้ย อ่อนซ้อนปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาโอ้ย ย่วยย่วยอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ เห็นแล้วก็ได้ เป็นตอนซ่อนให้ จอดบริเวณนี้แหละครับ เอา จอดได้ก็จอด รถบ่หลายดอกเนาะ นะครับ มา ไปลงไปเบิ่งพี่น้องนะครับ ไทรงามด้วยนะ ไทรงามเลย เบิ่งดูพุ่น เอาแล้วลงไปเลยพี่น้อง พิสูจน์นำกัน ถ้าพี่น้องเคยมาก็สิฮู้เนาะ ไทรงามต้นนี้ก็อยู่ใต้เขื่อนเฮาพุ้นล่ะ วู้ เห็นว่าเขื่อนอยู่เทิงพุ้น พุ้นน่ะ เขาเมาอยู่พุ้น ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย เสียงน้ำไหลก็พร้อมกัน น้ำโตนก็พร้อมกัน เบ้ย นะครับ จาก เห็นบ่ คลิปใดเนาะที่ Winya มาถ่ายตอนที่ว่าบ่มีน้ำอยู่ตรงนี้แห้งคอลอน่ะเนาะ นั่นแหละครับ ติดตามคลิป Winya เรื่อยๆ เด้อ สิเห็นหยังดีๆ สิได้เห็นหยังอยู่เรื่อยนะครับนะ ก็ในเมื่อเอฟซีเพิ่นติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ Winya พาเที่ยวก็สิออกเฮ็ดคลิปอยู่บ่เซานะครับ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่เซา อุ้ย เดี๋ยวลงไปถ่ายใกล้นะครับ พุ้น เบิ่งน้ำ โตนบึมๆ อยู่ ไปหันสิเห็นชัดบ่เนาะนะ ไป ย่างไปใกล้ดูนะครับ โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง Winya เคยบอกว่า น้ำมีก็มาติดตามเบิ่ง น้ำบ่มีก็มาติดตามเบิ่ง น้ำน้อยก็พามาเบิ่ง น้ำหลายก็พามาเบิ่งนะครับ นี่เด้อครับพี่น้อง คันเฮาลงมาจากเขื่อนเนาะ คือพุ้นเนาะ ลงมาแม่นบ่ครับ ลงมาก็เลี้ยวซ้ายลงมานี่เลยเด้อ คันลงมาจากเขื่อนเนาะ ตับลงมาเลยนะครับ ก็สิอยู่นี่ละนะครับ นั่นเขื่อนเนาะ ตรงสันเขื่อนอยู่หั่น มาฮอดต้นโพธิ์นี่ละ ต้นไทรงามนี่ละนะครับ เฮาก็สิเห็นนะครับ ปรากฏว่าเพิ่นบ่ให้ลงไปนะครับ บ่ให้ลงไปถ่ายนะครับ สงสัยจะอดนะพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ลงไปนะ บ่ให้ประชาชนหรือบ่ให้คนลงไป เพราะมันอันตรายเนาะนะครับ ก็เชื่อฟังเขาเจ้านะครับพี่น้อง เพราะเจ้าหน้าที่เพิ่นคำนวณไว้แล้วว่ามันค่อนข้างสิอันตราย เกิดว่าน้ำมันพัดหรือมันเซาะพี่น้องประชาชนไปแล้วอาจสิอันตรายนะครับ เพิ่นกั้นไว้จังซี่ก็บ่งบอกว่าห้ามลงไป อันตรายสิเนาะนะครับ นี่ โอ้ เท่านั้นแล้ว แต่เพิ่นบ่ห้าม Winya พาเที่ยวก็สิลงไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่เพิ่นห้ามว่าอันตรายห้ามลงเล่นน้ำในบริเวณนี้เด็ดขาด เอ้า โอ้ Winya บ่ได้ลงไปเล่นนะครับ Winya สิลงไปถ่ายเป็นข่าวสารให้พี่น้องรับทราบนะครับนะ นี่เพิ่นกั้นนะครับ เพิ่นกั้นบ่ให้เขาลงไปเนาะนะครับ นี่นะครับ เพิ่นใส่ผ้าแดงกั้นแบบนี้ ก็บ่งบอกห้ามผ่านเข้าไปนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันล่อแหลม สิเกิดอันตรายนะพี่น้องเนาะ นี่เห็นปะ เอาอยู่เทิงนี้ก็ได้นะครับ ในเมื่อเพิ่นบ่ให้เฮาลงไป เฮาก็บ่ต้องลง เพิ่นห้ามแล้ว หาเฮาเป็นหยังมาเด้ เพิ่นบ่รับผิดชอบเด้อครับเด้อ พี่น้องเอ้ย นี่นะครับ พุ้นล่ะ น้ำโตนทวนทวนนะครับนะ บ่สามารถลงไปได้พี่น้อง บ่ลงไปบ่ได้นะครับ เพิ่นบ่ให้ลงเนาะ เพิ่นหวงห้ามไว้บ่ให้คนประชาชนลงไปนะ เพิ่นกั้นไว้นี่ ผ้าแดงๆ นี่เห็นบ่นี่นะครับ น้ำเป็นน้ำสองสีไปเลยบาดนี้ น้ำสองสี บ่ต้องไปชมฮอดเมืองอุบลหรอกนะครับ มาชมเขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ได้แล้วพี่น้องนะครับ นะครับ ก็คือเพิ่นเตือน ก็คือเตือนนะครับเนาะ เพิ่นหวงห้ามก็คือห้าม อย่าไปลั่น อย่าไปล่วงเกินในสิ่งที่หวงห้ามเนาะครับ เป็นน้ำสองสีอยู่ด้านล่างพุ้น ลำน้ำพองนะครับ เอาเดี๋ยวค่อยลงไปเบิ่งจักหน่อย ในเมื่อเพิ่นบ่ให้ลงไปนะครับเนาะ เพิ่นกั้นบ่ให้คนลงไปในจุดนี้นะครับ ในจุดนี้เลยนะพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ลงก็คือบ่ลงนะครับเนาะ อันตรายมากนะครับ นะครับ นี่ Winya ก็เลยมาเจาะช่องใต้ๆ ต้นในไทรใหญ่นี่แหละครับ ก็บ่กล้าลงไปเลิกนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ห้ามอยู่แล้วเนาะ เฮาลงไปหลายก็ถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งของทางเจ้าหน้าที่เนาะ เฮาต้องเคารพสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เพิ่นปฏิบัติหน้าที่ เฮาก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเพิ่น คืออยู่ไสก็แล้วแต่นะครับ สิทธิของเขาเจ้ามีสิทธิ์ห้ามนะครับ บ่ให้ประชาชนลงก็อย่าลง ถ้าคันเฮาฝ่าฝืนก็ถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งต่างๆ ฝ่าฝืนคำสั่งหรือฝ่าฝืนไอ้ข้อห้ามต่างๆ นี่มันก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ คันเว้าเรื่องกฎหมายนี่มันละเอียดอ่อนมากนะครับ ถ้าเอาตามกฎหมายจริงๆ นะครับเนาะ มันผิดนะครับพี่น้อง เดี๋ยว Winya จะพาเลาะลงไปข้างล่างอีกนิดหน่อยนะครับ เบิ่งน้ำสองสี น้ำพองกับน้ำสปริงเวย์กับน้ำช่องผลิตกระแสไฟฟ้าเนาะ ครับ ขึ้นรถมาแล้วพี่น้อง ขึ้นรถจากไทรใหญ่ลงไปข้างล่างเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าตรงน้ำสองสีเป็นจั่งใดแน่นะครับ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บ่ให้ลงนะครับ ตรงจุดนั้นเนาะ ว่าสิลงไปถ่ายไกลๆ มันก็สิอันตรายนะครับนะ เพราะว่าน้ำมันแฮง เกิดเฮาพลัดพลาดหรือว่าพลาดตกตุ่มลงมาได้จั่งใดแม่นบ่นะครับ เฮาก็ต้องเชื่อเจ้าหน้าที่เนาะ ฝ่าฝืนบ่ได้ ฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่ เกิดว่ามีอุบัติเหตุต่างๆ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้นะพี่น้องเนาะ มิฉะนั้นก็เลยอย่าฝ่าฝืนในสิ่งที่เจ้าหน้าที่หวงห้ามนะครับนะ ฝ่าฝืน ไป ลงไปเบิ่งน้ำสองสีเป็นจั่งใดแน่นะ ไป เปิดรถลงไปเลย นี่ ไป ลงมาจากพุ้นแหละครับ ต้นไทรใหญ่อยู่พุ้นเนาะ ต้นไทรใหญ่พุ้นลงมาพี้เลย ไปเบิ่งน้ำสองสี เป็นหยังจั่งน้ำสองสี ช่องหนึ่งเป็นช่องที่ระบายจากสปริงเวย์แม่นบ่ อีกช่องหนึ่งก็ระบายจากช่องผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเนาะ มันเลยเป็นสองสี อันตรายเด้ เพิ่นบอกห้ามลงเล่นน้ำ เพิ่นก็ห้ามเด้ครับเนาะ เพิ่นก็ห้ามบ่ให้เฮาลงเล่นน้ำอยู่เด้ นี่ เห็นบ่ สิ่งเหล่านี้เพิ่นหวงห้ามไว้นี่ก็ มันก็สิอันตรายเนาะ เห็นบ่ ห้ามลงเล่นน้ำต่างๆ เนาะ น้ำสองสีจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เอาตรงนี้ล่ะนะครับ เห็นบ่ พี่น้องสิเห็นบ่น้อ น้ำสีนี่ยังเป็นสีเขียวๆ ก็คือเป็นสีธรรมชาติอยู่ แต่ว่าตรงข้ามกันเห็นบ่ เป็นน้ำสีแดงๆ ช่องน้ำสีแดงก็คือช่องที่ปล่อยน้ำลงมาผลิตกระแสไฟฟ้า ช่องที่ปล่อยลงมาผลิตกระแสไฟฟ้านั่นแหละนะครับ ช่องนั้นนะครับ แต่ว่าช่องนี้เป็นมาจากสปิลเวย์ สปิลเวย์ตรงนั้นเนาะ นะ เขาเจ้าปล่อยลงมาบึ้มๆ อยู่ เห็นปะ ตัวมันบึ้มๆ พี่น้องเห็นบ่ จากไหลลงมานี่ บึ้มๆ มานี่ เห็นปะ นะครับ มันเลยเป็นน้ำสองสีเลยอยู่จุดนี้ เห็นปะ นี่ นะครับ พี่น้องบ่ต้องไปถึงอำเภอโขงเจียม แม่น้ำสองสีนั่น มาชมที่เขื่อนอุบลรัตน์ก็ได้ เห็นบ่พี่น้อง แนมเห็น เห็นกับหูกับตานะครับ เห็นภาพเห็นเลย บ่มุมโน้นเดี๋ยวซูมมาให้เบิ่งใกล้ๆ ไป ซูมได้บ่น้อบาดนี้ โอ้ย ห่าเอ้ย ไปซูมมาใกล้ๆ ก็เลยซูมบ่ได้ เกิดหยังซูมบ่ได้ล่ะพี่น้อง เนาะ เพิ่นล็อกจังใดบุ นะครับ น้ำสองสี โน่น สีแดง กับบ่งบอกว่าน้ำป่าจากเหนือเขื่อนลงมาเขื่อนอุบลรัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้ำพองก็สีแดงจึ่งครึ่งเลยครับ น้ำสีตรงนี้เข้มๆ สีเขียวๆ นี่ก็สิกลายเป็นสีแดงไปเบิด น้ำลำน้ำพองนี่ อาดลาดอาดลาดอาดลาดลงไปพุ้นละนะครับ ไปเขื่อนหนองบุ่มหนองหวายไปพุ้นละ ลงน้ำชมน้ำชีไปนะครับเนาะ ผมต้องบาง คือ Winya พาเที่ยวก็เลยมาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ เอ้า สำหรับครับ น้ำใต้เขื่อนอุบลรัตน์มีสองสีเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับเด้อ